ถ้าค่าโซเดียมของเราเกินจะก่อให้เกิดผลกระทบอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สำหรับท่านนะครับที่เป็นผู้ป่วยโรคไตนะครับ สิ่งหนึ่งควรจะคุมมากๆนั่นก็คืออาหารเค็มหรือกลุ่มโซเดียมนั่นเองนะครับ เรารู้กันมานานแล้วนะครับว่าถ้าเรากินของเค็มในเกลือนะครับจะมีโซเดียมสูงนะครับ และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับ เมื่อโซเดียมเกินก็จะเกิดภาวะบวมน้ำครับ ในฐานะที่เป็นผู้ป่วยโรคไตนะครับ อาการบวมน้ำอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่ามีโปรตีนรั่วแล้วนะครับ ยังมีโอกาสที่จะบวมน้ำจากโซเดียมสูงได้อีกนะครับ อาจจะบวมที่ขา บวมที่แขน บวมที่มือ หรือบวมที่ตาก็ได้ ดังนั้นนะครับ ค่าของโซเดียมไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน และผมอยากจะให้เทคนิคในการที่จะคุมอาหารเค็ม เพื่อให้โซเดียมของเราไม่เกินในแต่ละวันครับ ข้อที่หนึ่ง เราควรจะต้องใช้ช้อนในการปรุงครับ สำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ เราจะใช้ช้อนชาในการปรุงและควบคุมนะครับ ถ้าเราเองนะครับไม่ใช้ตัวเครื่องตวงเหล่านี้นะครับ เราอาจจะเทจากปากขวดนะครับ อาจจะทำให้กะปริมาณไม่ได้ อันนี้เป็นปัญหานะครับ ดังนั้นหลังจากที่เรารู้ว่าเราเป็นโรคไตนะครับ เราควรจะต้องมีการตวงทุกครั้งในการปรุงนะฮะสอง เราควรหลีกเลี่ยงการทานอาหารสำเร็จรูปทุกอย่างนะครับ เนื่องจากอาหารสำเร็จรูปนะครับ จะมีการใส่โซเดียมไปเยอะเพื่อการถนอมอาหาร สำหรับผู้ที่ไม่เป็นโรคไตนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่กระทบ แต่ผู้ป่วยโรคไตกระทบตรงๆนะครับ ดังนั้นอาหารสำเร็จรูปควรเลี่ยงการทาน สาม การรับประทานอาหารไม่ควรจะต้องปรุงเพิ่มปรุงเติมนะครับ ในกลุ่มที่เราจะเจอบ่อยๆ นี่ก็คือกลุ่มน้ำปลา เกลือ ซีอิ๊ว ดังนั้นนะครับ ควรจะต้องชิมก่อนปรุง และถ้าเกิดเราต้องการปรุงก็ปรุงปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ไม่ควรเกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อมื้อนะครับ ก็จะเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคไตครับ สี่ รสชาติที่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคไตนี่ก็คือรสเปรี้ยวและรสเผ็ดครับ เนื่องจากสองรสนี้จะไม่กระทบกับไต จะไม่กระทบเกี่ยวกับโซเดียมใดๆเลยนะครับ แต่รสเค็มนะครับ เป็นรสที่ตรงกับของโซเดียมนะครับ ดังนั้นท่านควรปรุงความเผ็ดร้อนในการอาจจะใช้ตัวของพริกไทย ตัวของพริก ส่วนรสชาติอื่นๆนะครับ เป็นเปรี้ยวนะครับ เป็นมะนาว เป็นมะขาม ก็จะมีสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ ที่ไม่ทำให้ท่านนะครับ โซเดียมสูงนะครับ ดังนั้น เน้นรสชาติเปรี้ยวกับรสของเผ็ดนะครับ จะทำให้ท่านมีรสชาติที่ดีขึ้นในอาหารของท่านครับ และสุดท้ายไม่ควรใช้เกลือ ซีอิ๊วหรือหรือน้ำปลานะครับ ที่เป็นสูตรโซเดียมต่ำนะครับ เพราะในสูตรเหล่านี้มักจะเอาตัวของโพแทสเซียมมาแทนโซเดียมนะครับ ถึงทำให้กระทบกับระบบหัวใจระบบความดันได้นะครับ ดังนั้นให้ใช้สูตรแบบธรรมดานะครับ และก็ทานปริมาณที่น้อยและปรุงก่อนทานครับสำหรับท่านไหนนะครับ ต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เมนูอาหารฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับ ซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน สี่สิบห้า สูตร และเมนูอาหารหวานนะครับ ที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต สิบห้า สูตรด้วยกัน และเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ ห้า สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไต ถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ และสั่งซื้อครับ ทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ